อาหารไทยสี่ภาค อาหารไทยแบ่งตามลักษณะภูมิศาสตร์เป็นสี่ภาค แต่ละภาคมีอัตลักษณ์ที่แตกต่างกันไป จุดเด่นของอาหารไทยสี่ภาคคือ การใช้เครื่องเทศชนิดต่างๆ ทำให้อาหารมีรสและกลิ่นตามที่สรรพคุณทางยา เช่น กระเทียมมีฤทธิ์อย่างอ่อนในการลดระดับไขมันในเลือด ลดความดันโลหิต และยับยั้งการเกิดมะเร็งได้ อาหารภาคกลาง อาหารภาคกลางมีความหลากหลายด้านรสชาติ มีลักษณะโดดเด่นคือ จะมีรสชาติหลากหลาย เปรี้ยว หวาน เค็ม ขม เผ็ด มักมีเครื่องเคียงเครื่องแหนมเพื่อเสริมรสชาติอาหาร เช่น ปลาดุกย่างกับสะเดา น้ำปลาหวาน น้ำพริกลงเรือกับหมูหวาน เป็นต้น อาหารภาคเหนือ อาหารภาคเหนือนิยมรสไม่จัดมาก และไม่หวาน ลักษณะที่เป็นจุดเด่นคือ รสชาติที่มีรสเค็มนำเล็กน้อย รสเปรี้ยว และรสหวานแทบจะไม่มีเลย ไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มความหวานได้จากส่วนผสมของอาหาร นิยมทำอาหารประเภทลาบในงานเทศกาล อาหารภาคใต้ อาหารภาคใต้มักเป็นอาหารไทยที่ผสมผสานกับอาหารอินเดียใต้ เนื่องจากเคยเป็นศูนย์กลางการเดินเรือของอินเดีย จีน และชวา เช่น น้ำบูดูได้มาจากการหมักปลาทะเลผสมกับเม็ดเกลือ รสชาติอาหารนั้นจะเป็นรสชาติที่เผ็ดร้อน เพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายและออกไปทางเค็มนิดๆ นิยมใช้เครื่องเทศมาก เป็นอาหารสำหรับคนชอบรสเผ็ดมาก แม้ภาคใต้จะมีมะพร้าวมาก แต่อาหารส่วนใหญ่ไม่นิยมใส่กะทิ และอาหารส่วนใหญ่มักมีสีเหลือง